19 กุมภาพันธ์ 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 11 นาฬิกาของวันนี้นะครับเราจะพาท่านมาชมใต้ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ขณะนี้เขาบานมาต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ บานมาได้ตั้งแต่วันที่ 13 4-5 วันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเช้าวันนี้เราจะเห็นว่าดอกทุเรียนกระโปรงของทุเรียนนั้นร่วงหล่นลงมาเยอะแยะมากมายนะครับ ในช่วงการที่ทุเรียนเขากำลังดอกบานแบบนี้นะครับเราได้มีการหยุดน้ำมาได้3-4 วันแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนเราสังเกตดูว่าดินค่อนข้างที่จะแห้ง และก็ดอกยังบานแฉ่งไม่เต็มที่เราก็เลยสปริงเกอร์น้ำให้เมื่อคืนนะครับ พอเช้าวันนี้สภาพดินก็ดูชื้นขึ้นมา เอาละทีนี้กรณีที่ดอกทุเรียนกำลังร่วงหล่นลงมาเยอะๆขนาดนี้เนี่ย ก็จะเป็นอีกสิ่งเราจะสังเกตเห็นว่าในดอกทุเรียนนั้นก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลมากมายอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งมีรสหวานคำว่าน้ำตาลและรสหวานที่มันอยู่ตามดอกทุเรียนนี้แหละมันจะกลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในธรรมชาตินี้ ตามดินต่างๆเขาจะมาย่อยสลาย แต่วันนี้เราจะใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ครับมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่คือจุลินทรีย์ผงนะครับที่ประกอบไปด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้วก็เชื้อราไมคอไรซาแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและอื่นๆที่อยู่ในนี้นะครับเราจะทำการหว่านลงไปเมื่อเราใช้จุลินทรีย์ผงมาหว่านใส่ตามดอกทุเรียนเหล่านี้เขาก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายและก็ทำหน้าที่ในการ ขยายตัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆให้มีเยอะขึ้นในดิน ข้อดีของการที่เราเอาจุลินทรีย์ผงหรือว่า ไตรโคเดอร์มาต่างๆมาพ่นใส่ดอกทุเรียนที่กำลังร่วงลงมาขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นการตัดวงจรของเชื้อราไฟทอปธอร่าได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าจุลินทรีย์ที่เราเอามาใส่นี้ เขาจะขยายจำนวนประชากรของเขาให้ครองพื้นดินเหล่านี้ไว้เมื่อเขาขยายเต็มที่แล้วโอกาสที่เชื้อไฟท็อปเขาจะระบาดนั้นก็จะน้อยลงไปนะครับ นอกจากนั้นจุลินทรีย์ผงที่เราเอามาใส่นี้เขาก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุต่างๆอยู่ในนี้เมื่อเราเอามาหว่านไว้อย่างนี้พ่นไว้อย่างนี้มันก็จะทำให้เราสบายใจ ทีนี้มาดูดอกของทุเรียนนะครับ ดอกเหล่านี้เขาบานมาตั้งแต่โน่นแหละครับวันที่12 13 กุมภามาถึงขณะนี้19ครบ 6-7 วันแล้วใกล้จะหมดแล้ว เวลาเรา เอามือเคาะนี่กระโปรงดอกเขาจะร่วงลงมาแบบนี้ถือว่าอัตราการให้น้ำของเราที่ผ่านมานั้นถูกต้องแล้วคือน้ำไม่มากจนเกินไป ส่วนดอกที่เขากำลังตุมๆเหล่านี้ เดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะบานต่อ ข้อดีของการเอาหมวกกระโปรงดอกออกนั้นก็จะทำให้เป็นการลดจุดซ่อนเร้นของพวกเพลี้ยไฟต่างๆ ไม่ให้มาทำลายนี่ครับ เวลาเราเช็คจะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ